น้องครับถ้าวันนี้เต้มากราบเท้าขอโทษอีกน้องเอจะว่าไง
ไม่ค่ะไม่ให้
ฮะ
ถามว่า ให้อภัยไหมไม่จองเวรจองกรรมก็ให้อภัยแบบไม่จองเวรจองกรรมนะคะส่วนเรื่องกฎหมายก็ให้ทางตำรวจจัดการเลยค่ะ
ครับ
ครับอาการน้องเป็นยังไงตอนนี้
ยังเจ็บไปทั่วร่างกายอยู่ค่ะยังเจ็บใต้ราวนมแล้วก็ขาจะเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็ยังเจ็บปวดไปทั้งตัวอยู่
ส่วนดวงตาที่แดงนี้เลือดเส้นเลือดแตกใช่ไหมครับ
ดวง
เส้นเลือดฝอยมันแตก
ตาที่แดง มันคุณหมอบอกไม่
ประกาศจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ขณะนี้กรมควบคุมโรคได้ตรวจพบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอุบัติใหม่ รหัส UM1 หรือที่เรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าเชื้อสาวม้า ซึ่งมีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เชื้อไวรัสดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงต่อพันธุกรรมและสรีรวิทยาของมนุษย์ทำให้ผู้ติดเชื้อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างฉับพลัน โดยปรากฏลักษณะเด่นคือ มีใบหูงอกบริเวณส่วนบนของศีรษะ มีหาง และมีสมรรถนะทางร่างกายที่สูงผิดปกติ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับตัวละครจากสื่อบันเทิง Uma Musume อย่างมีนัยสำคัญ กรมควบคุมโรคขอแจ้งแนวทางปฏิบัติเบื้องต้นเพื่อความปลอดภัยดังนี้ ข้อ 1 หากพบเห็นบุคคลที่มีลักษณะใบหูผิดปกติ และมีพฤติกรรมกระสับกระส่ายเหมือนเตรียมจะออกสตาร์ทวิ่ง โปรดรักษาระยะห่างอย่างน้อย 50 เมตร ข้อ 2 หลีกเลี่ยงการใช้เสียงสัญญาณนกหวีด หรือเสียงปืนปล่อยตัวในสนามกีฬา เพราะอาจเป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณการวิ่งกวาดล้างของผู้ติดเชื้อได้ ข้อ 3 สำหรับผู้ที่เริ่มมีอาการคันบริเวณศีรษะ หรือมีความรู้สึกอยากรับประทานแครอทในปริมาณที่มากกว่าปกติ โปรดแยกกักตัวในห้องที่ปิดมิดชิด และแจ้งเจ้าหน้าที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโดยทันที โปรดติดตามประกาศเพิ่มเติม ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาไป10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
ถือว่าผิด
ครัวคุณต๋อย